ผม สวัสดีทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นรัตติกาลนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ ไปขับรถเล่นนะฮะ เอาบรรยากาศ หนาววันที่2นะฮะหนาวตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะตั้งแต่วันที่15นะฮะวันนี้วันที่16นะครับ โหแต่หนาวจริงฮะ หนาวมาตั้งแต่กลางเดือนเลยนะครับ ซึ่งเป็น สัญญาณที่ดีว่า ฝนไม่น่าจะมีแล้วนะฮะ ซึ่ง หลายๆคนที่ขับบิ๊กไบค์เนี่ยก็คงจะไม่ชอบหน้าฝนกัน เพราะว่ามันสกปรกแล้วเราก็ต้องขยันล้างหน่อย นะฮะต้องมาเช็ดมาถูอีกนะฮะ <laughs> ค่อนข้างที่จะ เป็นสิ่งที่น่ารำคาญพอสมควรนะฮะถ้าเกิดฝนตกสำหรับ เราชาวไบเกอร์นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปวิ่งเส้น ตอนนี้ผมอยู่นวมินทร์นะ เดี๋ยวผมจะไปวิ่งเส้น หทัยราษฎร์นะฮะแถวตลาดมารวยนะฮะ พอดีก็จะขับรถเล่นไปหาพี่ชายด้วยนะฮะ อันนี้ผมก็ใส่เสื้อฮู้ดแล้วก็เสื้อยืดแขนยาวข้างในตัวอีกชั้นหนึ่งนะฮะ แต่สัมผัสได้ว่าถ้าโดนลมเนี่ย จะมีความเย็นอยู่นิดนึง แต่เสื้อฮู้ดที่ผมออกแบบมาเนี่ยมันอุ่นมากเลยนะฮะ โอเคไปกัน ตอนนี้ไฟเลี้ยวทางซ้ายผมเสียนะเนี่ยกระพริบกระพริบอยู่เดี๋ยวต้อง ย้ายจุดยึดใหม่ รู้สึกว่าสายมันจะหลวมๆหน่อย เดี๋ยวต้องเติมน้ำมันก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็วันอาทิตย์นะฮะเย็นคืนวันอาทิตย์นะฮะตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่มตรงแล้ว รถก็ยังโล่งๆอยู่ ผมจะเติมไม่เยอะนะอย่าเติมสัก200กัน ว่ารถผมเนี่ยไม่ค่อยได้วิ่งนะสัปดาห์หนึ่งผมมาวิ่งที2ทีนะ อันนี้ผมก็ได้ขนไก่อะฮะเขาเรียกว่าขนอะไรอะ ขนที่ปิดหัวไมค์อีกทีนึงอะฮะ มันจะกันเสียงลมนะ ถ้าใครอยากได้เนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมสั่งมานะแต่ว่าของจีนนะ3 อันนะฮะ จะดูประสิทธิภาพว่ามันกันลมได้จริงไหม นะครับ อันนี้ผมมาใช้กับไมค์ต่อกับ ลาวาเรียนะฮะ อุ้ย โอ้น้ำมันยังเหมือนเดิมนึกว่าน้ำมันขึ้น เอา95ครับ200ฮะ ตอนนี้น้ำมันลิตรละ35 บาท 20 ตังค์นะฮะแก๊สโซฮอล์95เติม200ไม่รู้ว่าจะได้กี่ลิตร เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้คือปั๊มปตท.กม.8นะครับ เส้นนวมินทร์ ลืมจ่ายตังค์อีก ครับผม5 ลิตรนะครับ 5.6 ลิตร อันนี้ผมจำทางไม่ได้นะเดี๋ยวเราจะไปเปิด GPS ตรง รามอินทรา65นะครับ ทางไปทางบริษัทผมแหละทางวัชรพล เดี๋ยวเราไปทางหทัยราษฎร์นะฮะ ทะลุไปทางสายไหมหทัยราษฎร์นะฮะมันไปได้หลายช่องทาง ผมก็จะมีโมเมนต์ที่แบบอาจจะถ่ายกลางวันด้วยนะครับแต่ว่าอาจจะน้อยนะฮะ กลางวันมันก็อาจคือมันชัดกว่านี้แหละนะครับ อันนี้ถ่ายกลางคืนนะ ผมใช้กล้อง GoPro 8 นะครับ ตั้งความละเอียดไปที่ Full HD นะฮะ 1080 นะฮะ 60 frame rate การถ่ายกลางวันและกลางคืนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันครับ ต้องตั้งค่า ISO max เนี่ยใหม่ กลางคืนเนี่ยต้องเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะ ผมตั้งไว้อยู่ที่ 1,600 นะฮะ ตอนกลางวันผมตั้งไว้อยู่ที่ 400 400 นี่กำลังดีแล้วนะครับกลางวันเนี่ย ถ้าตั้งมากเกินนี้เนี่ย แสงที่เราเห็นจากพระอาทิตย์เนี่ยมันจะเป็นขาวไปหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น อาคารบ้านเรือนอะไรเนี่ยมันจะเป็นแสงแสบตาสีขาวนะฮะ แต่เรียบด่วนนะครับ โอเคเจอยูเทิร์นแล้วไปเลยพี่ไปเลยไปเลยไปเลย ซอย65นะครับรามอินทรา65ไฟเลี้ยวไม่ติด ไม่รู้ติดหรือเปล่า อันตรายนะครับถ้าเกิดไฟเลี้ยวไม่ติดเนี่ย เดี๋ยวผมจอด แวะเปิด GPS ก่อนแป๊บหนึ่ง มันอุ่นมากเลยนะ ด้วยที่หมวกผมเนี่ยมันแน่นด้วยนะฮะเก็บเสียงดีนะครับ มันอุ่นเลยล่ะคอเนี่ย เสื้อกันหนา อันนี้เส้นคือทะลุมาที่จะเข้าสู่วัชรพลนะครับก็คืออยู่ใน ซอยรามอินทรา65นะครับ คือ1080 60 frame rate เนี่ยผมว่ามันถามว่าชัดไหม ก็ชัดนะชัดระดับหนึ่งเลยนะฮะ ทำไปเล่นไปนะฮะ GoPro เนี่ยชัดมากเลยนะฮะ อันนี้ขนาดยังไม่ตั้งแบบเป็น 2K นะฮะ 2K 4K นะ ปวดแขนไหลมากเลยนอนทับแขนตัวเองเนี่ย หมดหน้าฝนแล้วมันก็สบายนะฮะทุกคนคือเราไม่ต้องกังวลเลยว่าเราขับรถไปมันจะสกปรกนะฮะ คือยาวๆฮะขับในแบบหน้าหนาวเนี่ยยาวๆเลย จะล้างอีกทีก็โอ้เป็นเดือน 2-3 เดือนนะฮะ มีค่าฝุ่นค่าอะไรนิดหน่อยเอง ไม่เหมือนหน้าฝนต้องมีขี้โคลนเปอะด้วยนี่นั่นนะฮะ นี่คือ ห้าแยกวัชรพลนะครับที่ผมมาถึงแล้วเนี่ย โอ้ยน้อง เลิกเรียนมาขายพวงมาลัย สุดยอดเลย โอ้9 กิโลอยู่ รู้สึกเราแต่งเต็มไปหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้ผมปิดชิวอยู่นะฮะชิวที่ใช้เนี่ยเป็นชิวสโมกนะฮะ ยังมองเห็นนะยังมองเห็น ถ้าไฟจะหลัวเนี่ยมองเห็นเดี๋ยวถ้ามืดหน่อยก็ต้อง เปิดชิวฮะนะครับ มันมืดเกินแต่ว่านี่ถ้ามีไฟสลัวตามท้องถนนเนี่ย มันก็ได้อยู่ 14 นาที 9 โล นะครับ น่าจะเป็นศูนย์นิสสันนะฮะที่พี่ผมอยู่เนี่ย พี่ก็ใส่เสื้อกันฝนมานะเนี่ย บางนะพี่ โอ้ยังไม่ถึงคิวเราเนี่ยมา มันอา นึกว่า R1 GPX 200นี่ ไฟหน้าโคตรเหมือนเลยคล้ายกันมากฮะ ฝั่งโน้นนะ ขับกลางคืนสายตาต้องดีด้วยนะครับ อันตรายนะฮะกลางคืน ขึ้นสะพานต้องออกซ้ายนี่ไป หมู่บ้านมีนิดนะฮะที่ทำงานผม ผมก็ได้มาเส้นนี้นานมากแล้วนะ ขึ้นสะพานยาวๆนะครับ6 โล อันนี้ที่เขาคิดซ้ายนี่คือผมคิดว่าเขาน่าจะหนาวนะ แต่ผมใช้ความเร็วอยู่ที่วัน90 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ประมาณนี้นะผมจะวิ่งไม่ไหว ทีแรกว่าจะเอาเวฟมาด้วยซ้ำนะผมเห็นว่ามันไกลนะ เลยต้องเอาบิ๊กไบค์มา โอ้ย หมวกกันน็อกมันก็ไม่ใส่อันตรายนะครับท่าน อุ้ย200 กว่าวิเลยครับไฟเขียวให้ตายเถอะ ตรงไปก็จะเป็นหทัยราษฎร์สายใหม่นะครับ มันไปได้หลายที่เลยนะเส้นนี้ CBR ถนนโล่งดีนะฮะวันหยุดด้วยนะครับ เสียงช่างหวานยิ่งนะ โอ้ย คนนะครับเมื่อกี้ข้ามถนน เบี่ยงซ้ายแซงนะฮะแท็กซี่เขาแช่ขวานะ ตรงยาวๆจริง เดี๋ยวเลี้ยวขวามันก็จะเข้าสู่ถนนสายไหมนะฮะ แยกข้างหน้า เขียวอยู่เขียวอยู่ อยู่ฝั่งนู้นเหรอฝั่งตรงข้ามเหรอ โล300 เมตร อันนี้ก็คือแถวตลาด มารวยนะ ถ้าใครรู้จักก็นี่แหละฮะหทัยราษฎร์นะฮะตลาดมารวย ยังไม่เห็นป้ายนิสสันเลย ใส่น้อบาทนี่700 เมตร อยู่ทางขวา นี่เหรอมั้ง ถึงแล้วนะฮะเดี๋ยวเราโทรหาพี่ก่อนนะ รู้อายุใส่นี่ อายุผมอยู่หนานิสสันแล้วนี่ นี่บอกป้อมย่าม แส นู่นนะพี่ เห็นป่ะ เนี่ย อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ย400,000
โอ้ย โอเคฮะเดี๋ยวเรามาถึงจุดแล้วนะครับยังไงขอบคุณมากสำหรับติดตามชมนะครับขอบคุณมากครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ